สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง ทางช่อง YouTube
พาเพลิน Official ครับผม
พาเพลิน Official ของเรานั่นเองนะคะ มื้อนี่พี่น้องเอ้ย คือว่าจังสี่สันเดียวเดี๋ยวนี้นั่นนะ
มามือนี่เป็นตาเหลือใจแท้ๆ
มื้อนี่เขาตั๋วเขาต้ม
เขาต้มแบบใด
โอ้ย ที่แรกก็ว่าสิไปอัน หยิบผ้าหยิบหยังนี่ล่ะ จังได๋ไปฮอดร้านปงของลงปุ๊บ คือนานมาแท้คือว่าสิไปเล่นน้ำเอาไปเล่นน้ำใส่นอบะ พี่น้องต้มก็มาฮอดเขื่อนลำปาว
เขาบ่ได้ต้มเขาอยากให้มา อันหาบรรยากาศใหม่ๆ
บรรยากาศเสียติ
<laughs> บ่ได้เสียแต่ว่าอยากให้บ่อยากให้เงียบจักอย่างเดียว
หาบ่ได้เงียบตัดซื่อๆ แม่นบ่
<laughs> ตัดซื่อๆกับมาบ่าย 2พุ่นล่ะเนาะ
เอา ก็สิบ่ายสองตัวซุ่มตัดใบหยิบบ่ทันแล้วอยู่แหม
โอ้ยอันพี่น้องผมสิเว้าสู่ฟังมาถามเฮาว่าอันมื้ออื่นเช้านี่เฮามาเฮ็ดกันจักโมงอันโอ้ย
เฮ็ดกัน
บ่เฮ็ดผ้าตัดผ้านี่ล่ะ เฮามาพากันมาเฮ็ดจักโมงโอ้ยอัน5 โมงเจ้าก็มาโลดเพิ่นว่าเออเวลานี้ล่ะเพิ่นว่าเวลาปกติเพิ่นว่า พอฮอดเวลาอีหลีบ่าย 2กว่าจังได้เห็น เอื้อยเราโง่มา
มึงสิว่าเห็นหน้าก็ว่าเนี่ย
เออเห็นหน้า
เอากะมื้อนั้นเอื้อยว่าเวลาปกติ แต่มื้อนั้นมันเป็นมื้อบ่ปกติอันเด้
เป็นหยังมาคือจังบ่ปกติ
วันหยุดราชการมันสิปกติจังไดล่ะ สู้กันสิบ่ให้กูหยุดได้ติ
มันอันราชการหยุดเจ้าก็ต้องหยุดนำราชการติเดี๋ยวนี้
แม่นค่ะ
มื้อนี้ก็เลยพากันมา
มาใส่ฮะ
เขื่อนลำเปือวเออลำปาว
เปล่า
น้ำมาจากไสนี่
ฮะ
น้ำมาจากไส
น้ำมาแต่
น้ำมาแต่เทิงฟ้าพุ่นน่ะมันตกมาลงมาพี่
ใส่นอกบ้าน เออ น้ำมานำสองคนนี่ เทิงฟ้าเทิงเมฆ
นั่นนี่เพียหล่องเนาะ
โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้องตอนค่ำๆ
แม่นค่ะบรรยากาศดีตอนนี้เฮาอยู่เทิงอัน สันเขื่อนอยู่จุดชมวิวนะ
ฮะสันเขื่อน
แม่น
บ่แม่นหม่องนี้ติที่เขาพากันมาน่ะ
ว้าย 4 ทุ่มน่ะคนละหมองเออ
บ่ เพราะว่าแม่นสันเขื่อนหม่องเดียวกัน
ก็บ่แน่เด้
เป็นตาม่วนเนาะ
เอ้ยบ่ว่าแล้ว
เฮาก็ลากมาเวลานั้นก็ได้ตัว
เอาอันคือได้ยินข่าวว่าไปเล่นน้ำบ่เปียกว่าติ
หือ
โอ้อันเปียกว่าติ
เออขอเล่นน้ำเปียกเปียก
เอ้า เอื้อยคือบ่เปียกแท้ซั่นนาง
โอ้ยอย่าว่าบ่เปียกข่อยเอื้อยคันเจ้าบ่เปียกนั่น ผู้ใดสิเปียก
โอ้ยจัก
เปียกคักเปียกแน่พากันไปเล่นน้ำหัวอีหยังตากล้อง
โอ้เห็
บ่เคยหัวบ่
นบรรยากาศได้อยากเฮ็ดหยังนี่
ฮะ
บรรยากาศดีเนาะ
โอ้ยข่อยอยากกันมุดน้ำไปจัก 3-4 มื้อจังขึ้นมาซั่นดอกเอื้อย
โอ้ยลองเฮ็ดมุดลงไปแหน่คันมึงได้ขึ้นมา
เอา ข่อยก็สิมุดลงไปเล่นไปหาปลากระเดิดปลาหยังไปจั่งซั่นล่ะ
กูว่าไปอัน นำให้ปากคำเด้อ บัดสิบ้านตกน้ำมาด้วยกัน5 คน ตกมาได้ยังไง
บัดขึ้นมาอันจะเป็นปลาต่อเต็มเนื้อเนาะขึ้นมาพร้อมเนาะเพราะมันเปื่อยมันยุ่ยไปแล้วนะตอนนั้น
เตี๋ย
เออ โอ้ยข่อยอิ่มแล้วข่อยกินข้าวข้าวกะแซ่บแซ่บพี่น้องข้าว
เอาไปกินข้าวอยู่ไสบอกให้พี่น้องฟังแหน่เทื่อผู้เพิ่นอยากมาจังเด้
จักเพิ่นเอิ้นว่าหยังดอกพี่น้อง
พันน้ำพัน
พันน้ำ
ผัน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 กับฝันคล้ายๆกันบ่
น้ำ บ่คนละตัว
อ๋อผัน ผู้เฒ่าเพิ่นว่าคันฝันผู้เฒ่าอยู่บ้านว่าผันเด้
บ่
เออ เออมื้อนี้กูผันเพิ่นว่า ผู้เฒ่า
ภาษาท้องถิ่นดอก
ภาษาท้องถิ่นผัน ผันคือฝัน แต่ว่าอันนี้ผันหรือผันน้ำ มันสิเลยเขื่อนลำปาวไปหน่อยหนึงเด้อพี่น้อง
เอาคันมาแต่ทาง
ขามาจากทางปากทางเขื่อนเลย แต่ขามาอีกจากทางหนึงอั่น
บ่ทันฮอด
บ่ทันได้ฮอด
มาสั่นต่อไป
เออว่าสั่นต่อไป
ตอนนี้เขาอยู่ไสนี่
ตอนนี้เฮาอยู่เขื่อนลำปาว
เขื่อนลำปาว แต่เราไปกินข้าวแล้วไปเล่นน้ำอยู่ที่ผันน้ำ
ผัน แต่ก็เป็นของเขื่อนลำปาว
แม่น
อยู่ในจุดเดียวกัน
ม่วนค่ะพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากมาเที่ยวอาหารกะ
แล้วเจ้าเข้าใจว่าข่อยไปเขื่อนอุบลรัตน์
อาหารกะแซ่บแซ่บเบิ่งไอ้บ้านหน่อยเรากินรส
กินข้ามสองข้ามหนึ่งเด้นี่
โอ้ย
รู้กันนะคำสองค
แต่ว่าหัน
อันที่มันเหลือเนี่ยแต่ข้ามสองข้าม
เออเหลืออยู่หันนะข้ามสองข้าม
โอ้
กินบ่เบิดแหม
กินบ่เบิดข้ามสองข้ามพี่น้องต้องเข้าใจความหมายของเราเพอบางที่เอื้อยแล้วก็เล่นมุก5 บาท10 บาทแล้วก็เล่นแบบว่าอันจักมุกจักเปลือกหอยเล่นกับกองไว้กองไว้กองไว้เขาก็ต้องนํเก็บเอาให้เล่าจังซี่นะพี่น้อง
ว่าเปลือกหอยซุ่มเหยียบอยู่หันแม่นเบิดละ
มันบาตีนข่อยเลยที่เปลือกหอยเจ้าเฮ็ดไว้นะ
จังว่า อันจังสี่ซะเนี่ยพี่น้องแนวอยู่แนวกินนี่หลายคักร้อยล้านคุณอยู่หันน่ะ
ปาดราคา100 ล้าน
โอ้ยณที่นี่กูหมายถึงว่าร้านค้ามันหลายเป็นร้อย
โอ้เป็นร้อยล้านค่า
เออ
ว่าแม่นว่าเป็นเงิน100 ล้าน
โอ้ยคันเป็นเงิน100 ล้านอยู่หันไปกินแล้วก็สิบ่ได้เมื่อขายหน้าพุ่นติ
โอ้เป็นจังซั่นเอง
แม่
ข้อยก็เข้าใจผิดมาโดยตลอด
เออเข้าใจ
นี่ล่ะข่อยมามื้อนั้นข่อยถามเขาว่า มีร้านค้าร้านเขาบ่ข่อยว่าจั่งซี้เขาก็ว่าอันมีอยู่เป็นร้อยล้านคือเจ้าว่านี่ล่ะป้าดข่อยว่ามันคือสิอลังการคักเด้อคือสิเฮ็ดคักเฮ็ดแน่แต่เบิดเงินเป็นร้อยล้านข่อยว่า
เออ
บัดมาฮอดข่อยก็เห็นแต่ร้านค้านี่ล่ะ
อะ
ร้านค้ามุ้งธรรมดานี่ล่ะเป็นร้อยล้านคือเจ้าว่าอีหลี
ติ
เออ
เออ
อ๋อ
อันนี้ก็เปลือกหอยคือกัน
กูว่าหยังต่อเนาะบัดเออเออเออ
เออ
เออแต่ว่าอันขึ้นมาแล้วกับเฮ็ดเก้าอี้นี่อยู่หมองจุดชมวิวนี่มีเก้าอี้นั่งเป็นปีคือชายหาดกูเด้ถ่ายพี่น้องเบิ่งแหน่
บรรยากาศดีหลายพี่น้องผู้ใดสิมาเที่ยวเขื่อนลำปาวนะกะสิมีอันที่จุดชมวิวนะครับผมแล้วก็มีอาหารอร่อยๆนะครับต้อนรับพี่น้องอยู่ฝั่งคุณเด้อ
ภาคเหนือมีคือกัน
เออทางที่ก็มี
เออ
มีหมองมีหมองถ่ายรูปถ่ายหยังนะครับ นี่เป็นจุดที่สวยมากๆเลยนะครับ
เออจุดที่แบบ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เอา
ลุกลุกลุก
เอาเป็นหยังเดี๋ยวนี้
ไปนั่งเนี่ยมันสิได้สั่งแนวกินแล้ว
เขาบ่ให้นั่งฟรีติเอื้อย
ว้ายไปนั่งหันเขากระทืบเมนูแผ่แว่แผ่แว่มาทอนตัว
มาพูดแท้ ข่อยก็บ่อยากเนาะข่อยก็อยากนั่งซื่อๆเนาะ
นั่งบ่ได้ซุ่มนี่คันนั่งน่ะสั่งเลย
คันนั่งมันต้องได้สั่งว่าติ
โอ้ป้า
โอ้ย
อิหยัง
อิหยัง
พญานาค
โอ้ พญานาคมันบ่แม่นของแท้
สื่อถึงอะไรเหรอ
ใช่สื่อถึงอะไร
พ่อแม่พี่น้องขาในความรู้สึกของฉันเนาะ
อืม
โดยความรู้สึกส่วนตัว
ความรู้สึกเจ้า
อืม
มันเป็นจุดที่สูงที่สุดและเป็นจุดที่ชมวิวที่สวยที่สุดเขาก็เลยเอาป้ายเขื่อนลำปาวมา แล้วก็อันพญานาคนี่
อา
เพิ่นอาจจะสื่อถึงถ้าเป็นน้ำเป็นบ่อเป็นบ่อน้ำหรือเป็นอ่าวน้ำที่กว้างๆใหญ่ๆน่าจะมีแบบนาซิมีแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม
ที่สิงสถิตอยู่ข้างใต้เมืองบาดาลจังซี่
อย่างที่เช่นพญานาคจั่ง
อืม
แหมพี่น้อง
ซี้บ่
เดี๋ยวความเชื่อของชาวอีสานจังซี่เพิ่นก็เลยเอาขึ้นมาประดิษฐานไว้ อยู่ตรงนี้
อ๋อ
อันนี้โดยความคิดส่วนตัวนะ
ความคิดของพี่บาสน้อยนะครับ
อืม
คันถูกหรือผิดจังไดพี่น้องขออภัยนำเด้อค่ะ
แล้วก็จะมีเป็นคล้ายๆกับให้ถ่ายรูปนะครับผมผู้ใดมาก็ต้องถ่ายรูปตรงนี้นะครับสิเป็นแบบว่าเอาไปโพสต์นะครับผมให้คนได้เห็นว่านี่ถึงเขื่อนลำปาวแล้วจั่งซี้
อ๋อมันเป็นจั่งซั้น อ้อเออ
โอ้ยบักบุดกับอัน แบกหลังแหมสีไหนเป็นสีใดอะ เอ้ามันยินอยู่บ่ เว้ยบ่ว่าเพิ่นพุ่น
อุ๊ย
บ่ได้ว่าเกี่ยว
โอ้ฮู้แล้วความหมายของป้ายว่าติ
อืม
เขื่อนลำปาวกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
มันบ่แม่นความหมายเขามาเฮ็ดไว้
<laughs>
มันบ่แม่นคำขวัญเดะนี่
นี่แหละพี่น้องคะคันผู้ใดไปผู้ใดมาทางกาฬสินธุ์ของเฮากับฝากพี่ฝากน้องมาเยี่ยมมาชมในเด้อค่ะจุดชมวิวก็จะประมาณนี้ขึ้นมาบรรยากาศดีแฮงพี่น้องคะ บรรยากาศดีมาก บ่ว่าสิเป็นโซนหาดดอกเกดบ่ว่าจะเป็นโซนจุดชมวิวแล้วก็โ
อืม
แม่นค่ะ
ซนผันน้ำแต่ว่าหม่องหนึงอย่าไปเด้อบ่มีหยัง
อยู่ไส
หม้องใด
พู้นอยู่นั่งทางทงพุ่น
<chuckles>
ไปมาแล้ว
หม้องไปวังเวียนนี่ติ
รถติดลมผีหลุมเพียงเครื่องแข่งสิ
โอ้
มีหอดควายนอนน้ำแหม
ยอดกล้วยนอนน้ำ
เออ
บ่แม่น <laughs> อันนั้นน้องเมฆนอน
โอ้
โอ๊ย บางเทื่อเราก็งงเนาะก็สิมาว่าเรา
เออ
สำหรับผู้ใดนะครับผมอยากมาเที่ยวก็เช็คอินมาเลยเด้อพี่น้องเด้อเช็คอินว่าเขื่อนลำปาวนะครับผมหรือว่าหาดดอกเกดก็ได้นะครับพี่น้องแล้วก็มาตาม GPS เลยนะครับผมแล้วพี่น้องก็สิได้มาเห็นจุดนี้แล้วก็ เขื่อนลำปาวที่ใหญ่ที่กว้างใหญ่นะครับผมสิมีบานาน่าโบ๊ทมีเครื่องเล่นหลายๆอย่างให้พี่น้องได้เล่นนะครับเพราะว่าสิเป็นห่วงยางอิหยังให้เช่านะครับผมอาหารการกินครบนะครับพี่น้อง
อืม
สำหรับมื้อนี้ก็ เฮาคือสิพอส่ำนี้ก่อนแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
ครับผมและรอบต่อไปสิพากันไปไสฝากพี่น้องติดตามนะครับผมทางช่อง
YouTube พาเพลิน official
ครับผม
สันเดเดี๋ยวนี้นั่นน่ะ
<chuckles>
ค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่คลิปต่อไปจะติดตามกันต่อค่ะ
ครับบ๊ายบาย